ตบมือให้พี่ หน่อยค่ะ สวยก็ชมนะคะ เป็นนางเบญญากายหนีหนุมานแล้วค่ะ ตอนนี้ถูกไฟเผาแล้วกลายร่างเป็นนางเบญญากายแล้วค่ะ ไม่ใช่นางสีดานะคะ ตอนนี้กำลังหลบหนีหนุมานอยู่บนฟ้านะคะ เพราะว่า นางในวันเพ็ญนีลอยตัวได้เหินหาวได้อยู่บนอากาศ นะคะ ตอนนี้กำลังซ่อนตัวอยู่ตกใจแล้ว ว่าหนุมานเนี่ยต้องจับได้แน่ๆเลยทำไงดี ก้อนเมฆก้อนโตๆอยู่สิ มีไหมเอ่ย เราเอาใจช่วยนะคะว่าใครจะจับใครระหว่างหนุมานกับเบญญากาย ตบมือให้หนุมานคุณพระสิริวานอนหน่อยค่ะ นักเรียนดูลีลาโขนนะคะว่าโขนนี่งดงามแค่ไหนสมควรอนุรักษ์ไหมคะ ดูลีลาท่าทางนะคะ จับได้ไหมเอ่ย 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 มาเถอะมาไม้ข้าจับซะดีๆนางเบญจกายบอก เสียใจอยาก ไอ้นางนี่เดี๋ยวก่อน เร็วหนีเร็วหนีไปแอบตรงไหนแล้วเร็วผู้ปกครองให้ที่หลบนางเบญจกายหน่อยเร็ว ให้ที่หลบนางเบญจกายหน่อย อ้าวหนุมานอยู่ยังไงนะนางเบญจกายหายอะ ฮะ ตายแล้ว อยู่ตรงไหนอะตัวเอง ยังจับได้อยู่เลย อย่ามาถามเขานะเขาไม่รู้ ไปถามคนอื่นเขาคนภาคจ้ะ เห็นไหมลูก เอ๊ะใครจะช่วยหนุมานตายแล้วหนุมาน ตายเหงื่อแตกแล้วเนี่ย เอา ลองดูซิเผื่อมีใครบอกเราได้มั้ง ระวังเด็กร้อง ระวังลูกเขาร้องนะ เจอไหม เด็กๆเด็กๆนั่งลงเอาใจช่วยเด็กๆยืนขึ้นเดี๋ยวมองไม่เห็นตัวละครนะลูก นั่งลงดีกว่า เอาหนุมาน สายตาสั้นหรือเปล่าตัวเอง หาเจอไหมล่ะ หายเจอนะตัวเองนะหายเจอนะ เอาเด็กๆบังเอาเด็กช่วยอีกเอาหนุมานแย่ใหญ่เลยตอนนี้ เอาหาไม่เจอแล้วท่านเนี้ย เอาตัวเองจะปีนไปบ้านเขาไหนเรา เดี๋ยวเขาฟ้องร้องแล้วกลับมา จะปีนไปไหนอ่ะ เอาตายแล้วตอนนี้ หาไม่เจอ มันน่าโมโห น่าโมโหจริง เอ๊ะใครจะบอกพี่ลิงเราได้เนาะว่านางเบญจกายอยู่ไหน เอา อีตะวันบอกลิงซะแล้ว บอกว่าอย่าบอกอย่าบอกอีตะวันนี่ อีตะวันคบไม่ได้ เอ๊ะ เขินอะไรอะตัวเองหาเบญจกายให้เจอก่อนแล้วค่อยเขินไหม มัวแต่เขินอยู่นั่นแหละ เอาเงียบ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 ก่อนเงียบ เจอแล้ว แต่ไม่รู้จับได้ไม่ได้ เจอแล้ว เงียบนะเงียบก่อนเงียบ จะกล้าจับดีไม่ดีเนาะ ขาวก็ขาวสวยก็สวย โอ้ยสันโอ้ยแหมพ่อคุณกระบี่ยังก็ไม่เคยจับ อย่าสั่นอย่าสั่น จับได้แล้วตบมือให้หน่อยลูก เราไม่จับตัวเองก็ได้แต่เรามารักกันเถอะ เอ้ยพ่อเจ้าชู้พ่อกะล่อน กี่คนแล้วอ่ะ เขินตาย เขิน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  โอ้ยเขาจะเอาตัวไหมล่ะถามเขาสักคำสิ ถาม ตายแล้วผู้หญิงไม่เอา หน้าแตก ไม่ให้หนี ตบมือดังๆให้หน่อยค่ะ และแล้วพี่หนุมานเราก็งาบเบญกายไปแล้ว